เอาล่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะ เจอเพลงติดลิขสิทธิ์เข้าไปนี่คือแทบตายเลยนะคะ วันนี้เนี่ยเราก็มาอยู่กันใน map ที่ชื่อว่า Sugar Tower นั่นเอง ซึ่งวันนี้เนี่ย เรา ก็ จะมาทำการเล่นหอคอยปกตินั่นแหละ แต่ว่าก็ก็ชวนคุยเหมือนเดิมนั่นแหละนะคะ เพราะว่าเป็น เป็นคนที่แบบเวลาในคลิปชอบชวนคุยอะไรแบบนี้นะคะ แต่ชีวิตจริงต้องให้เขาชวนคุยก่อน ไม่งั้นเราก็ไม่คุยอะไรทั้งสิ้นนะคะ นั่งเงียบๆอยู่ เป็นบ้าอย่างนั้นอะ เป็นบ้าอยู่อย่างนั้นอะเออ ก็นั่นแหละ มันเป็น หอคอยที่แบบดูน่าสนุกดีนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยแบบ คลิกเข้ามาเล่นแล้วก็กดอัดเข้าไปนะคะ แล้วก็ อยู่กับลิงลี่ตอนนี้นะคะ
อ้า วสวัสดีค่ะ
เจอ เจอ
อ่า
บอกว่าวิญญาณมาแต่ร่างไม่มานะใช่ไหม
ฉันจะมาแต่เสียงนะ
เออ
ถ้ามา obby อ่ะ
อืม เพราะว่าเธอมาด้วยไม่ได้ไงโอ้ยคือแบบ
อืม ฉันทดลองกระโดดในเครื่องเธอแล้วว่ามันแบบกระโดดยังไงก็ไม่ไม่ได้อ่ะ
ใช่เมื่อวานอะไปเล่นคือกระโดดใช่ไหมทุกคนแล้วเลงลี่เอาตัวไปแตะเลเซอร์คืองงมากอะเลงลี่เธอจะเอาไปตัวไปแตะเลเซอร์ทำไมอะก็อุตส่าห์ดีอยู่แล้ว
กระโดดผ่านนะแต่ว่าเอาตัวไปแตะเลเซอร์นิดหน่อยมันก็ตายแล้วว่า
มันต้องหอคอยเธอ หอคอยอะมันโดนเลเซอร์เราไม่ได้ตายแบบทันทีทันทีอะเธอ โอ้
ฮะมีจุด save ปะ
เธอสามารถ change face ได้ มีดิ
มี reset ตัวปะ
มีนี่ไง
อ๋อโอเค
แต่หอคอยส่วนใหญ่มันจะไม่มีจุด save หรอกเธอ เชื่อฉัน
เออฉันว่าฉันใช้ไอ้ตัวเนี้ยมันอาจจะทำให้ฉันกระโดดผ่านก็ได้นะตัวเด้งดึงอ่ะ
หรอ แต่มันมีฟรีแค่ map เนี้ย map เนี้ยแล้วก็
อ้าว
map อื่นๆอีกมากมายอะแต่ว่า
อืม
น้อยนะที่จะมีแบบเนี้ย
อ๋อ
น้อยนะที่จะมี item อะไรแบบเนี้ยแต่ฉันรู้สึกว่าใช้
อืม
item เร่งความเร็วดีกว่า เพราะสำหรับฉันน่ะ กระโดดเท่าไหร่อ่ะก็ผ่านอยู่แล้วล่ะ
อืม กระโดดเร็วจังอ่ะ
ไม่หรอกมันเป็นที่เหรียญไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้ coin อันนี้
เนาะ เนาะ
coin สีแดงเนี่ยจะเป็น coin เร่งความเร็วนะเธอ
อือหือ
เธอก็ดูยอด sub ไปแล้วกันว่าเท่าไหร่
อืม
ยอด sub มันเท่าเดิมแล้วเลงลี่ก็ refresh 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 เนี่ย ทุกคนเลงลี่ refresh ทั้งวันเลย
อย่าลืมกดติดตาม Jingjai Channel นะคะ เดี๋ยวพอผู้ติดตามถึงหมื่นหรือถึงแสนแล้วก็จะเปลี่ยนชื่อเป็นเหลงลี่ชาแน
เฮ้ย
ล
แรงลี่ฉันมีแผนเอาไว้ว่าจะทำ
ฮะดีไหม
membership ตอนมีผู้ติดตามหมื่นหมื่นหนึ่ง
อ๋อเหรอ
ใช่ ทุกคนจะต้องกำกำกำเงินก้อนก้อนก้อนเอาไว้ ราคาไม่ถึงร้อยรับรอง รับประกัน เว้ย
รอให้แฟนคลับโตก่อน
เดี๋ยวไม่มีตังค์จ่ายกัน เออนะ Membership ก็คือที่สมัครแล้วมันจะได้สิทธิพิเศษต่างๆอะนะเธอ มันไม่ใช่แบบสมัครไปแล้วอย่างนั้นนะ
หรอจะได้อะไรอะลายเซ็นฟรีเหรอ
โอ้ย เออ ไม่รู้ดิ ก็แบบอาจจะแจ้ง แจ้ง เอ่อ ตารางเล่นเกมแบบ เผื่อคนแบบอยากเล่นด้วยจะได้มาเล่นอะอะไรแบบเนี้ย
อ๋อ
เออ นั่นมันก็จะเป็นอะไรที่ดีนะเธอ
อืม
เลี้ยงลี่นี่เป็นเด็กหน้าเงินด้วย
อืมแจกขนมหรือเปล่าอ่ะ
อันไหน <laughs> เอาไปแจกไม่ได้ บางคนเขาก็จะมีแบบ เอาของจาก ของแบบของขวัญน่ะ เอาไปส่งถึงมือพวงกุญแจอะไรแบบเนี้ยเธอ
อ๋อเหรอ
แต่ว่าของเราไม่มีอะไรแบบนั้นหรอก
ฉันอยากได้เสื้อตัวใหม่อ่ะ
เสื้อแบบเสื้อ Jingjai Channel อ่ะ
ใช่อยากได้เสื้อ
อืม ถ้าเกิดเป็น
ฉันเบื่อเสื้อพิซซ่าเต็มทนแล้วอะ
ถ้าเป็นตุ๊กตาก็น่าจะน่ารักดีนะ
อ่า
คุณคุณแฮะ
ฉันเอาไปเย็บเองได้ไหม
โอ๊ย ได้
เหรอ
ได้มั้ง
แต่มันจะออกมาเป็นตัวสัตว์ประหลาดแทนหรือเปล่า
คือฉันอยากจะบอกว่าสิ่งที่ฉันอยากให้มีเนี่ยก็คือพวงกุญแจที่เป็นลายเธอกับลายฉัน แล้วก็แบบเป็นตุ๊กตาอะไรแบบเดียว
เออ
ไอเดียแบบ
เออเนอะ
เออ ถ้าเกิดมีแบบนั้นน่ารักเลยนะ
เออเนอะ
แล้วคนก็จะแบบอยากสมัครกันมากขึ้น อันนี้คือแบบว่า
เดี๋ยวรอรอก่อนเอาหมื่นซับดีไหม
เป็นเด็กหน้าเงิน ใช่ใช่ฉันตั้งเป้าหมายอย่างนั้นแหละหมื่นซับ
หรอ
เท่ากับมี membership
หรอ
แต่ทุกคนจะต้องเปิดเป็นหน้าเว็บนะ แล้วก็ไปกดสมัคร
หรอ
ถ้าเกิดใช้ในมือถือมันน่าจะไม่มีปุ่มให้กดมั้ง
แล้วฉันไม่สมัครแต่ขอพวงกุญแจได้ไหมอะอยากได้น่ารักแน่เลยอ่ะหรอเออน่าสนุกเหมือนกันเนอะ
อืม ไม่เราก็ไม่ได้ทำอ่ะ เออ ใช่ ฉันน่ะอยากทำมาก
พอดี YouTube เรารายได้ยังน้อยอยู่เลยอะยังเบิกออกมาไม่ได้เลยอะ
ความจริงอ่ะมันก็ทำได้แล้วนะ แต่พอเรายังไม่ได้ทำกันเลยสติกเกอร์
ว้า ไม่ใช
สติก่เกอร์อะไรเนี่ย
อ๋อ member เหรอ
<laughs> ใช่ สติกกงสติกเกอร์เนี่ย
อืม
ฉันพยายามหาวิธีทำอยู่นะ แล้วฉันก็รู้วิธีทำแล้วเออตาย
อ้าว
กลับมาเกิดตรงนี้ กลับมาเกิดตรงนี้ทีเธอ ถ้า อืม เฮ้ย เดี๋ยวนะ เธอ ฉันอยากปลอมตัวเป็นเธออะ
หืม
เดี๋ยวนะ ทำได้ไหมเนี่ย
เออฉันจดลิขสิทธิ์ไว้อะ
โหยไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันจ่าย
ฮะ
โอเค
ได้ไหม
โอเค มัน
อะไร
ทำไม่ได้ เขาไม่มีคำสั่งเป็นแอดมิน
<laughs> เอาเหรอ
แต่ฉันเคยปลอมตัวเป็นเธอนะ
ฮะ
<laughs>
จ่ายค่าไอ้นี่มาด้วยนะฉันอุตส่าห์เอาเสื้อฟรีมาใช้
ค่ะ <laughs> ค่ะ
<laughs> ค่าเสื้อฟรี
เสื้อฟรีมันมีลิขสิทธิ์ด้วยเหรอถามจริง
ค่าเสื้อฟรีที่เป็นลักษณะเฉพาะคือไม่ได้ซักมาหลายปีแล้ว
เออ ถ้าเกิดแบบว่า
จะมีกลิ่นตุตุนิดหน่อย
ถ้าทำสติกเกอร์ก็ให้ทำเป็นสติกเกอร์แบบสติกเกอร์แบบนี้แน่ นะโอ้ยยอดวิวยอดวิวน้อยมากเลย <laughs> ก็เลยจะบอกก็เยอะแหละ แต่
เยอะอยู่นะ
มันก็เยอะตอนแรกๆอะ แต่ตอนนี้ก็คือแบบต่ำลงมาเลย
อ้าว
มันจะเป็นกราฟให้ดู สำหรับคนที่ทำช่อง YouTube แนะนำให้โหลด YouTube Studio กันมานะคะ สำหรับใครที่ไม่ได้ดาวน์โหลดเนี่ยก็แบบ อืม กำลังจะบอกว่าไม่เป็นไรอยู่นะ แต่ว่า เอิ่ม มันก็ใช้ดูได้หลายอย่างอะค่ะ ทั้งแบบ ตอบคอมเมนต์ยอดวิวอะไรแบบนี้นะคะ สำหรับใครที่คอมเมนต์เดิมๆมาหลายๆคลิปเนี่ย ก็ คอมเมนต์มาคลิปเดียวดีกว่านะคะ แนะนำว่าให้คอมเมนต์มาคลิปเดียวเพราะว่าเฮ้ยอ่านอยู่แล้วค่ะ มันจะเป็นแบบ ให้ตอบแบบ รวมทุกคลิปอะ มันจะรวบรวมความคิดเห็นที่ท่านผู้ชมส่งมาให้นะคะ อืม ไม่ว่าจะเป็นคลิปเก่าคลิปใหม่หรืออะไรก็ตามเนี่ย อืมอืม สำหรับใครที่จะพิมพ์อะไรมายาวๆ ก็เชิญเต็มที่เลยค่ะ แนะนำว่าสำหรับใครที่เป็นสายพิมพ์แบบไม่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 เหนื่อยนะคะ ให้ให้พิมพ์ข้อความกันมาเยอะๆเลยนะคะ พอดีว่าเป็นสายอ่านอยู่แล้วนะคะ นักอ่าน เป็นสายนักอ่านอยู่แล้วนะคะ เวลาคนพิมพ์คอมเมนต์ยาวๆมาเนี่ยคือ หืมฉันถูกใจสิ่งนี้มาก เพราะเพราะฉะนั้นสำหรับใครจะพิมพ์คอมเมนต์ยาวๆ พิมพ์มาหลายๆคลิป พิมพ์มาหลายๆอันในชุมชนอะไรก็ตามอะค่ะทุกคน พิมพ์มาได้เลย เต็มที่เลย เออ อยากอ่านไง อยากอ่านความคิดเห็นที่ท่านผู้ชมน่ะทำการส่งมานะคะ อยากแบบอยากอยากอยากอ่าน ความคิดเห็นที่ท่านผู้ชมทุกคนนะส่งมานะคะ แบบอยากอ่านอยากตอบนะคะ อยากตอบทุกคอมเมนต์เคยมีคนคนหนึ่งที่แบบพิมพ์พิมพ์มาแบบหลายคลิปมากแบบเหมือนเหมือนเป็นร้อยๆอันเลยนะ คือแบบก็เลื่อนอ่านอะเลื่อนอ่านก่อนไปทำธุระคือแบบอ่านมันมากอะโหอะไรกันเนี่ย <laughs> เธอเล็กนี่เธอชอบอ่านสั้นๆหรือยาวๆ
อ๋อ อ่านยาวๆสั้นๆก็ได้หมดเลยนะ
ฉันฉันน่ะชอบยาวๆ เขียนมายาวๆอ่ะแต่ส่วนใหญ่แบบ เอออยากให้คอมเมนต์มาเยอะๆมากกว่านะคะ คอมเมนต์มากันให้เป็นก้อนไปเลยนะคะ เพราะว่าอยากอยากอ่านของทุกคนเลย เย้ ชอบอ่านคอมเมนต์เนี่ยเนี่ยยังไม่ตกเลย ก็ก็มีตกบ้างแหละแต่ว่า เออช่างมันเถอะ โอเค ชึบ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 โอ้โหโอ้โหวีเลือดลดตอนแรกก็คิดอยู่นะว่าจะมี intro แต่ว่า เพราะว่ามีอยู่ช่วงนึงอะตัดต่อบ่อยมาก เออไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นานมาแล้วนะ เมื่อไม่กี่วันก่อนนี้สองวันก่อนมั้ง อืม น่าจะประมาณนั้นแหละ คือตัดต่อทุกคลิปเลยอะค่ะลิงลี่เธอจะนอนเหรอ
อ้ายง่วงนอนแล้วว่ะกินอิ่มแล้วก็เริ่มง่วงแล้วว่า
อยู่ในห้องนอนพอดีเนี่ย เธอนอนเต็มที่เลย
อ๋อ
ยายยายยายผมม่วง
นอนตักได้ไหม
อ่า เธอตัวอ้วนฉันไม่ให้นอน
<laughs> อ้า
หนัก แล้วก็เป็นเพื่อนกันนะจะหนักกันได้ยังไงกันล่ะ
อ่า
โอ้โหทำไมเธอจับจับรูปรูปผมฉันตลอดเลย อะไรเนี่ยโอ้ยโอ้โหสีขาวดำเหรอ อืม เมื่อก่อนนะการ์ตูนจะเป็นสีขาวดำนะ ซึ่งมันก็ ก็ ก็ ก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับคลิปนี้หรอก มันคือ Sugar Tower คือแบบก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่าทำไม sugar หรือว่าน้ำตาลเนี่ยมันมีหลายสีจังนะคะ อันนี้ก็ไม่ ไม่ทราบนะคะทุกคน
น้ำตาลมันไหม้เหรอ
ไม่รู้อ่ะ มีหลายสีแบบมากเลยอ่ะ ดูดิ มีทั้งสีดำขาว หรือว่าเราอ่านอ่านความหมายผิด
เฮ้ย เธอจะบอกว่าเธอใกล้ถึงแล้วอะ
ใช่ใช่ โอ้โห สายหอคอย
ฉันว่าเธออะ
ว้า
ขาเธอต้องติดกาวไว้แน่ๆเลยอะ
ทำไมอ่ะ
ก็ดูดิกระโดดบางทีมันเหมือนมันมันจะไม่ผ่านอะแต่มันก็แบบหนึบหนึบติดอยู่ตรง
<laughs> ทำไมฉันไม่
แท่นอะ
ฉันไม่เคยโกงนะ
ฉันว่าก่อนเธอจะเล่น obby เธอต้องเอากาวตาช้างแปะขาไว้แน่ๆเลยแปะเท้าไว้น่ะใช่ไหม
ไม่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 เคย ฉันไม่ได้ทำแบบนั้นหรอกนะ
<laughs> ไหนไหนไหนขอดูเท้าดิ
ดูเท้าฉันที่มันก็
เออเนี่ยรู้สึกมันมันเหนียวเหนียวนะ
รองเท้า เหรอ
เออ
งั้นเราจะมาเหยียบทุกคนกัน นี่แน่นี่แน่
<laughs> อ้า
เดินเหยียบเลย โดนเหยียบเลยเล้งลี่ นี่ เห็นไหม ทุกคนเราเหยียบเล้งลี่เรียบร้อย
ไม่น่าละกาวที่บ้านหมด
<laughs>
ที่แท้จริงใจเอามา ใส่เท้านี่เอง ใช่ไหม
ไม่ใช่ นี่มันโลกแห่ง Roblox อะไรก็เป็นไปได้ทั้งนั้นแหละนะ
ฮะ
โอเค สีสุดท้ายแล้วนะคะทุกคน แล้วเราก็จะจากลากันแล้วนะคะ
ฮะ
เราก็จะได้อันนี้ด้วยรางวัล อยากได้รางวัลอันนี้เหมือนกันนะ
นี่เธอ เธอกระโดดโดยที่เธอไม่ต้องมองเลยเนี่ยนะ
Met the Creator ทำไมอ่ะ ฮะ ทำไม
ทำไมเธอกระโดดแบบไม่ต้องมองเลยอะ
<laughs> ทำไมเหรอ ฉันก็มองอยู่นะ
มัน
พัก <laughs> เหม่อลอยสักแป๊บนึง
เออ
เลลี่
เธอต้องพักสายตาบ้างนะเนี่ยเล่นแต่ Roblox อะ ใช่ไหมล่ะ
อืม ฉันลืมทำ end screen อะเดี๋ยวฉันต้องไปหาแล้วหนึ่ง จำไม่ได้ว่าอันล่าสุดทำไปยังนะ ก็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 ทำไปแล้วบ้างแหละ แต่ว่า
เฮ้ย
บางทีถ้าลืม
กระโดดดีๆจะถึงแล้ว
ไม่เป็นไรมันมีจุด save เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกังวลอะไรละทุกคน เมื่อกี้ spinner ค้าง
โอ้ย
<laughs> ทำไมอ่ะ
มึนหัว
เล็กลี่
กระโดดเร็วเกินอ่ะ เฮ้ยถึงแล้ว
โอเค You made it to the top. Wow. โอ้โห Go to the top. Not many people can do that and you did it. Hope you enjoy the game.
อือหือ
มา เขียนโดยคุณมากระรอง ขอกินคุณหน่อยได้ไหมคะทำไมชื่อมาการอง
นั่นแน่เขียนว่าอะไร
You got a big head because you win.
อะ
ไม่รู้เหมือนกันว่า
แล้วทำไมมันหมดแค่นี้อย่างนี้เลยเหรอ
โอเค จบแล้วทุกคน
มันไม่มีที่เอาไว้แบบพักผ่อนหย่อนใจเหรอ
เอาล่ะสำหรับคลิปนี้ได้ไปเพียงชอบก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะ
อือหือ
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายนะ
บายบาย หลับแล้วนะ